ผมว่าชาว 90 2000 น่าจะจดจำสองสาวหมวยที่มีชื่อว่าเบลวาวาจากวง ไชน่า ดอลส์ ได้ ตัววงอย่าง ไชน่า ดอลส์ เนี่ยมีสตูดิโออัลบั้มในช่วงปี 2542 แล้วตอนนั้นพวกเธอก็แปลกมาก เพราะนอกจากจะร้องเพลงเป็นภาษาไทยแล้ว พวกเธอยังร้องเพลงเป็นภาษาจีนอีกด้วย ยุคนั้นน่าจะจำท่อนนี้ได้ ชัวชะชัวชะชั่ว ปู่ย่าหลาย อูหลู่วัตตะเบ ผมก็ไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรนะ แต่เพลงนี้โด่งดังมาก ส่งให้ชื่อของ ไชน่า ดอลส์ เนี่ยโด่งดังไปทั่วเลย ที่ว่าไปทั่วก็คือดังไปถึงประเทศจีน กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ทำให้พวกเธอเนี่ยมีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปร้องเพลงที่ต่างประเทศ หลังจากจบโปรเจกต์ของ ไชน่า ดอลส์ ตัวเบลแล้วก็วาวาก็แยกย้ายกันไป ก็จะมีโอกาสกลับมา reunion กันบ้าง ผมยังคงมีเรื่องราวต่างๆ อยู่ภายในโพสต์ของช่อง ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามก็แล้วกัน ใครเคยฟังเพลงของ ไชน่า ดอลส์ บ้างครับ จำเพลงของพวกเธอที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้แบบมั่วๆได้หรือเปล่า ถ้าจำได้เพลงนี้มีชื่อว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ